ดีใจ
สุขสบายดีจ้าสบายดี FC ทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดี มาอุดหนุนแม่ค้าซาลาเปาลูกชิ้นน้ำดื่ม หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
ลูกชิ้นแซ่บแจ่วเด็ด
ลูกชิ้นแซ่บแจ่วเด็ด
เป็นลูกชิ้นอุบลมาได้
โอ้ของอุบลบ่
แม่นสูตรแจ่วก็เป็นสูตรทางอุบลครับ
สูตรแจ่วก็มาทางอุบล
แม่น
จากไหน
ไปซื้อเขาเจ้ามา
เออว่าปานนั่นติ ซื้อสูตรมาบ่
ซื้อสูตรมาจาก
เอ อ
รับประกันความแซ่บ
รับประกันเลยความแซ่บ สูตรมาจากอุบลลูกชิ้นกับลูกชิ้นอุบลว่าซั่นซาลาเปาเด้
ซาลาเปาเขมรา
เขมราชบ่เอาเปิดให้เอื้อยเบิ่งดู
อ่า แบบ
ขายเบิดทุกมื้อบ่
กาแฟชานมก็มีกาแฟเป็นกาแฟขัวบ้านเฮาได้
โอ้
กาแฟเม็ดนั่นเด้
โอ้
เป็นกาแฟเม็ดเก็บจากต้นบ้านเฮา
ขายเบิด มื้อละ3หม้อ3 หม้อใหญ่
โอ้ ขายเบิดเลย
แม่
โอ้ขายดีอีหลีเนาะ
ประมาณ100กว่าโลมื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งน่ะ
แม่น
ว้า
มันเป็นลูกชิ้นแซ่บเด้
คือขายดีแท้
แม่น
มื้อหนึ่งนี่100กว่าโลพู้
แม่น3หม้อ
จะไปขายไสแหน่
ก็เลาะในเมืองเฮานี่แหละ
เลาะแต่ในเทศบาล
อ๋อเลาะแถวนี่ อันนั่นนี่เขามาประมาณจักชั่วโมง
ประมาณ11โมงออก
11 โมงแล้วก็ออกในห้องหมอ
แม่นไผมาโรงหมอนี่มาแวะเลย
โอ้ ขายดีเนาะ <laughs> ก็เห็ดเป็นตากินสะอาดสะอ้างพี่น้อง สะอาดดี
เตรียมที่
รับประกันความแซ่บไหมคะเพิ่นว่า ซื้อสูตรมาแต่ไทยผู้เพิ่นว่าเบิ่ง
ไผมาก็โทรหาได้ แม่น
พอเบิ่งน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บอีหลีใด
เป็นน้ำจิ้มแจ่วเหนียวเด้
น้ำมะขามเปียก
โอ้ น้ำ
เป็นน้ำมะขามเปียกน้ำมักนัด
อ๋อ
แซ่บ
โอ้ยบ่ได้จังได๋สิตัวกินอันนี้แล้วสิมาลองเบิ่งก่อน
ได้แซ่บแน่นอน
มาลองเลยจ้ามาลองเลย
กินซาลาเปาแล้วกันเนาะจังสิมาลองเบิ่งอีก อีหลาเคยได้กินลูกชิ้นน้ำป้าเลยลูก บ่ ฮะ อยากยังบ่เคยเลยนี่ล่ะจาก แพง เอาบ่ลูกชิ้นนี่ ยังบ่หิวบ่ ฮะ ยังบ่หิว รับประกันความแซ่บว่าซั่น
แซ่บเขาซื้อกินเลย
แซ่บบ่
เมื่อบ่บัดนี้
เออสูตรมาแต่อุบลเพิ่นว่า
สบายดี
เอ้ากาแฟบ่เฮ้ย จอกจะได้กาแฟ
5,000 กีบ
หืม
เอ้ย5,000หรือ15เออ15
หมอเพราะว่าให้นอน
ว่าแนวใด
ว่า มันบ่ทันอันนั้น ว่าพ่อผ่าอันเพิ่นว่ามันอักเสบเพิ่นสิให้นอนใส่ยา
โอ้หมอว่า เว้าเรื่องอาการเบากับตันพี่น้อง
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน จะฮ้อนเลยเนาะ เนี่ยเพิ่น
ไปหาหม่องนั่งติ
สงสัยมันแหล่นขึ้นของเพิ่นน่ะกูคืออยากเศร้าเจ็บเลยมื้อเช้านี่สิไปผ่าบ่คืออยากเศร้าเจ็บว่ามันแล่นขึ้นของบ่ได้เฮ็ดเวียก
คันเฮ็ดเวียกแล้วมันลงเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเวียก4-5มื้อแหละ
ไปหาหม่องนั่งเย็นๆนะเฮ้ย
ป้าผมถ่ายผม
บ่มีห่มเย็นๆบ่แถวนี่
นี่ห่มม่วง
บ่เฮ็ดอันนี้เนาะไอ้พวกเนาะ น่าสิเฮ็ดนั่งได้ฮะ
เฮ้ย ห่มม่วงอยู่ปะเฮ้ยพาป้าไปอยู่ห่มตัวปะ
ไปอยู่ห่มไป ใส่ปลาดำเด้
ย่างล่ะมองอีหลาเคยไปอยู่กับป้าห่มม่วงถูกปะ
สาวแพงว่าน้ำจิ้มนะสาวแพงเคยกินแล้วแซ่บ
เด้น่ะมอง
แต่ลูกชิ้นกะ
ศาลานั่งนะ
ไม่ผู้พี่มานั่งพี่นั่ง บ่ไปใกล้กะยา มานั่งพี่ มานั่งอยู่นี่ก็ได้นี่ มีศาลาให้นั่ง
อึ๊บจุ๊บ
โอ้คักเนาะ
กินนะบ่มีเห็นหมด กินหมด ได้ก็บ่ได้อยาก
เราขายมือหนึ่งเบิด100กว่าโล มีเงินเก็บหลายแล้วขนาดนี้
ย้อน
เบิด100กว่าโลแล้วเลาะแถวเทศบาลนี่ เว้าเรื่องขายลูกชิ้นพี่น้องแม่ค้านะ น้ำจิ้มก็เอาสูตรมาแต่อุบลว่าซั่น
แล้วลูกชิ้นแล้วก็มีฮอดไก่จ้อ แซ่บเด้
ไม่5,000 5,000ไม่5,000กีบพี่น้อง ก็ ท่านเชื่อแล้วก็ไม่ ประมาณ8 บาทนี่แหละ หรือ9 บาทนี่แหละ <laughs> บ่ฮอด10
10 บาทดอก
บ่ฮอด10 บาท แซ่บบ่ลูกปลาเต แซ่บบ่ปลาเตเจ้า
ยังนี่บ่
มันบ่เย็นคือแน่นห่มไหมวะ แซ่บบ่อีหล่า
แจ่วปลาแดกมันคือจาง
อีหล่าแซ่บบ่ อีหล่าสบายดีหรือยังคลิปใหม่ได้นี่ เปิดคลิปใหม่แล้วนะ สบายดี
อ๋อบายดีพี่น้อง บายดีพี่น้อง
อ่ะ สบายดีกินปลาเต้นำอีหล่าเด้อ
นั่งนั่ง
อีหล่าพาไอ้กลับมาหาหมอ หมอเพิ่นว่าให้นอนเบิ่งอาการใส่ยาก่อนบ่คือบ่เห็นลงว่าซั่น มันอักเสบเพิ่นว่าอาการโอ้ยแซ่บแซ่บ เอิ้นป้าลุงกินน้ำตี กินปลาเต้น้ำบอสเด้อ
เอ้า ขวดน้ำด้วยเหรอ
อีหล่าป้าขวดน้ำอยู่ไส
แม่ถือไปนำบ่ ล่ะ ครับ
ต
ขับมาแล้วเดียว
กลงป้าดำได้เฝ้าลูกชายบัดนี้
แม่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นอนเฝ้าเบิ่งอาการซะก่อน
แม่
ท่านหมอเพิ่นว่า มันบ่ได้ใส่เลือดเพิ่นว่าแต่มันอักเสบเพิ่นว่า ต้องนอนรักษาอาการฆ่าเชื้อซะก่อน อันเพิ่นให้เลือกเอาเมื่อกินยาอยู่บ้านหรือสินอนรักษาเป่ากลับเลยว่านอนรักษาว่าซั่น และทาง
เห็นความเจ็บของมันเนาะ
แม่น
กับจะได้หมอจะได้ดูแลเบิ่งว่ามันเป็นอะไร
จักสินอนจักคืนและถ้าลุ้นถ้าเบิ่ง จักสิได้นอนจักคืน เอาน้ำสโลม
น้ำยาขาเสื้อ
เออใส่ขาเสื้อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยอยู่ดีๆเต้นดงๆก็ได้มานอนห้องหมอเนาะ
น้ำยาขาเสื้ออะไรนี่
เมื่อไรได้บัดนี้เอ้ยเมื่อไรได้
โอเคโอเค
สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
ถือไปสามเข็มป้าไปเจ็บอียา
ฮะ ไม่ยาฆ่าเชื้อมันก็เจ็บแล้วเฮ้ย
ยาแก้อักเสบมันเจ็บ
ป้าเมาก็สิเมื่อก็เด้อบัดนี้เว้ย
โทรถามหมอเบิ่งสามคน
หำเอามาพื้นเดียวติผ้าปู มาคือเลือกเตียงอันน่ะแท้
เด้อ
ฮะ
ปูนั่นแหละห้ามปูผมคือสั่งแทน
คือโทรสามสามมัน
คือบ่ปูทางยาวอ่ะ
บ่ผ้า
บ่มันสำกันเบิด
มันบ่มีผ้าอันน่ะคลุมอีกบ่เนาะนี่
นี่
สามมันสาม
ยามัน
มันเปื้อนแฮง มันหลอก
เพื่อตะไคร้แต่ว่าทางตีน
แม่นอยู่ อันนี้ป้าเมาก็สิ เมื่อเนาะกับสาวแพงแต่ว่ายังบ่เมื่อดอกยังสิไปแวะตลาดอยู่ซื้อของก่อน สาวแพงสิซื้อของ เมื่อขาย มาตกลงกันว่าไผสิอยู่ไผสิเมื่อ ตกลงก็คือป้าดำอยู่เฝ้ากันเนาะ สาวแพงเมื่อก่อน แม่นรถเฮาอยู่บ่อันนี้แม่นอยู่บ่ฮัลโหล ฮัลโหลแม่นอยู่บ่ นึกว่าขึ้นผิดคัน
ประดับเห็นรถขาว
อีล่า
สีมันคนละสี
เอ้ ยน่าฮักน่าฮัก
แม่ ว่าสิสนใจสีรถ
น้องบอส
คล้ายกันเนาะ
โอ้งงงงง มาหาคนบัดนี้สิไป้
ตอนนี
สายครับว่ามือสองมือว่ามืออื่นเจ้าก็สิมาว่า
ออกจากห้องหมอห้องหมอก็โล่งๆพี่น้องห้องหมอก็คือโรงพยาบาลเนาะ
จะมาเจ้าก็แล่นไปหาสร้างหน้าอะไร
โล่งๆโปร่งสบายสบายอยู่นอกๆเลยเนาะ
บอกมันไอ้รถปลดล็อกบ่ได้
เขาได้หือหึงอยู่บัดนี้
อ๋อเนี่ยครับจะสิเบิ่งในนี้ ใต้รถโซน ก็เบิ่งเติมนะ
คือบ่ถ่ายนะอะ
เอ้ยอยากให้เห็นเจ้าของ
ปวดหลังปวดแอวย้อนแล้ว
เอ้ย พาพี่น้องส้ม นี่
เราเอาอันราคาย่อมเยา
บอสเอ้ยบอส
โอเค
เอ้ยนั่นเลย
บอส
อ่านไข่ยังลืม
น้องบอส
โอ้ หมอสีเวย
สบายดี แดดแดดพี่น้องสบายดีเพิ่นว่า
สบายดี
ใส่น้องบอส
ร้านดีปากซอง
อยู่นี่เหรอ
น้องบอสคือบ่อยู่เผาอ้าย บ่
รถเจอก็จะว่า
บ่สนคือบ่อยู่เผาไอ้กับ
คือบัวเผาไอ้กราบอยู่ห้องหมอ
บ่ลูก
มันเห็นจะไปเถาะไปจับไปจน
มันยังสิไปสอบไปสนว่าซะเอื้อยว่า
มานี่ยังอื้อกระถึก บ่ได้พังไผ
ต้องปล่อยให้ย่างจนทั่ว
มองขี้ดินทรายสกปรกน่ะแห้งกับไปเล่น
อยาก ไป อยาก
ป้าเมาถ่ายคลิปให้เบิ่งจากอัน
ไป
โรงหมอ
มันไกลแล้วได้เฮ้ยหมอสีเสวยจ้ะ
จาก โรงหมอมา
ใส่
ยังบ่
โอ้ผมก็หอดแฟนตาแฟนเตอร์
โอ้เฟนต้า
นึกว่าไกล
ไผสิเข้าสีเสวย
เนี่ยเขาคือปีนห่านปะ
บ่ อันนี้ไข่หมูอันตั้งใหม่
อยากไปโย
หาว่าตรง
จะ
อ
กันขังกัน
ี
ใกล้จะถึงสี่แยก
เขาปิดแล้ว
ไป
แล้ว
จี
อยากไป FC มึงด้วย
ฮะ
อยากไปบิ๊กซี
อยากตายอยากตายเหรอ
ร้องเพลง
ไปทำไม
อยากจะไป
อยากไป
แทนเครื่องบันไดไปอยู่
ถึงสี่แยกแล้ว
อยากไปโยจะ
คันบ่มีก็ห่านตัวนั้นแหละทาง
ไป
สี่
ตลาด
ทำไม
แยกเมืองสงขลาหรือว่าปากซอง
ไป จี
ไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
นั่งดีๆลูกล่ะ
ย่างรถเคสเรือเส้นเดียวเลยนะเว้ย
เข้ามาฮอดตลาดเลยพี่น้องสาวแพงกำลังเลือกซื้อของอยู่ แต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะส้มรัวๆส้มๆตั้งแต่อยู่โรงหมอมาฮอดตลาด ป้าเมาจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนท้ายคลิปนี้ขออวยพรให้ FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมจงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขเบิดทุกคนเด้อสบายดี